สลัดของเราอันนี้วันที่2วันที่2อันนี้วันที่3อันนี้วันที่5 5หรือ6 5หรือ6จำไม่ได้ อันนี้น่าจะเป็นผักสลัด เนี่ยน่าจะเป็นผักสลัดเนี่ย ใบอันนี้น่าจะเป็นโหระพา อันนี้น่าจะสลัดเห็นไหมน่าจะสลัด โหระพาใบเขาจะเขียวกว่าแล้วต้นสูงกว่า ที่ต้นสูงถ้าผักสลัดอะต้นจะสูงแบบนี้ก็ได้นะ ถ้าเขาไม่โดนแดดถ้าเขาไม่โดนแดดแล้วเขาจะยืดแต่อันนี้คือพี่สโนเอามาโดนแดดพร้อมกัน ก็ไม่น่าจะยืด อันเนี้ยจะว่ายืดอะไม่น่าจะใช่เพราะเขาอยู่ด้วยกันพร้อมกันออกมาเจอแดดพร้อมกัน เนี่ย อันนี้น่าจะใช่ ผักสลัด อันเนี้ยเหมือนยืดแต่อันเนี้ยคือแบบเตี้ยๆเนี่ยไม่ยืดหรอก แล้วก็อันนี้ <laughs> ต้นสูงแล้วเมื่อคืนไม่มีเวลาทำดูเป็นใบเขียวๆแล้วอะ เดี๋ยววันนี้ต้องพยายามทำให้ได้ ไม่มีเวลาปัก นี่ ไม่พอแล้วเดี๋ยวเราเปลี่ยนกระบะ เปลี่ยนกระบะใหญ่ขึ้น เปลี่ยนกระบะใหญ่ขึ้นสูงขึ้นนิดหน่อยเวลายกน้ำจะได้ไม่หกอันนี้คือแค่นี้นะ แค่นี้ยกน้ำหกซ้ายหกขวา